นี้ก็ติดอันนี้มาเหมือนกันไม่ได้ โอเคไม่ค่อยมีเจ้าไหนกล้าลองกับอันนี้นะครับเดี๋ยวความสูงที่ระดับประมาณชานมโต๊ะชานมสยามพารากอนแห่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองกันนะครับ 3 2 1ครับไม่แตกนะครับ เดี๋ยวลองเช็ดดู โอเค อะไรนะครับน้องเมื่อกี้อะไรนะครับพื้นสยามพารากอน <laughs> ได้
จัดไป
โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ 3 2 1เดี๋ยวลองเช็ดดูนะครับ โอเคไม่เป็นไรเหมือนกัน ขอบคุณครับ